ผมค่อยปิกเลยเจอไม้ตะกี้ไปเพราะใจนี่มันบึกบักบึกบักบึกบักครับเมื่อกี้ แห้งขนาด ไหนกัน ต้องมาแหมได้ต้องมาแหมแน่นอน สวัสดีครับผม ปกติแล้วที่นี่นะครับบ่ค่อยจะมีคนมาเลยตัวใดนะมีโอกาสก็มาลองกันสักเตือครับผมสำหรับที่นี่นะ บ่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไรครับในวันนี้เนาะ ต้องลองกันก่อน บรรยากาศยังมาเงียบเหงาอีลำเหลือ แต่เดี๋ยวก่อนให้มาแล้ว มอกได้ดีครับมอกได้ดีมอกได้ดี เปาะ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 ไก่ โอ้โหน้ำลึกเหมือนกันเนอะ ไอ้ย่า ย่าปะโทษปะโทษภาษา โอ้ โห น้ำลึกเอาเรื่องอยู่เนอะ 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 ขว้างไก่บักแค่ได้นะครับติดแหน่งนะจะมีแหน่งซื่อหน้าเขานี่พอดีพอดีเลย ขว้างไก่บักค่อยได้ หมดละไอ้เนี่ยมันก็แก๊กก็แก๊กอยู่เนี่ย ขอมูบเดียว ขอตูบเดียว โอ้พระเจ้า ไม้แรก เปิดเลิกมาดีดีครับดู นี่แค่ทดลองมาได้นะเนี่ย งานเข้าแล้ว แต่นี่แหละครับเสน่ห์ของธรรมชาติ เราไม่รู้เลยว่าปืนน้ำจะมีอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาลองลุ้นกันดูณเวลาตอนนี้มาแต่งเต้าฟ้าขนมไปส่งน้องที่อำเภอครับเหลือผมคนเดียวอยู่ที่หมายตัวนี้นะ เจ้าจีนี่บรรยากาศค่อนข้างจะดีครับ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่หน้าฮ้อนละอวมๆหน่อยนะแต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงขั้นฮ้อนตอนใดนะครับช่วงเมื่อเช้าก็ยังมีหนาวๆอยู่หน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตกปลากันเลยครับนะในทริปวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาสำรวจนะครับ อยากจะมาลองสักเตือนนึงสำหรับหมายตัวนี้ ตอนนี้แต่งเต้ายังไม่มาเลยครับผมเริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้ แต่งเต้าไม่มาเลยตอนนี้ ถึงเต้ามาไปเฝ้าขนมอยู่เหลือผมอยู่คนเดียว ชิงหลิวก็เงียบกริบเลย เสียดายกล้องใต้น้ำผมเสียถ้าบัดอันนี่ท่อ ผมออกมาจ้องดูแล้วเนี่ยว่าปืนน้ำมีอย่างห้องเนี่ย เอา พักผ่อนนั่งเฝ้าเบ็ดกันต่อไป อึ๊บ อึ๊บ นี่ไงวะ ตอนนี้ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับบรรยากาศเริ่มร้อน ผมกล้ามาหันนะฮะว่าจ้องผมมันแหลวไปเดี๋ยวนี้ สักเดือนเราซื้อใหม่มันก็ได้นะครับแต่ว่าเราอยากจะซ่อมมันนะ อย่างน้อยที่สุดก็มันอยู่ตัวเฮามาเมื่อเลยนะครับนะสภาพดูครับ ถ้าหน้าฝนมานี่คือม่วนแน่นอนสนุกสนานนะ ตอนนี้ กี่โมงแล้วนี่ประมาณ9 โมงปลายนะครับ หมายที่นี่ไม่ค่อยมีคนมาเลยครับนะฮะแต่ว่าหมายงามนะ หมายงามบรรยากาศดีแต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาครับ โอ เค แก้คัดไปก่อน พอไปได้อยู่ ปลอดภัยไร้กังวล ที่หันไปแกลลอนหมดนั่นนี่คือแน่งหมดเลยนะครับนะจุดหันจุดหันนะฮะแน่งหมดเลยนะ แล้วเราลองคว้างใกล้ๆดูนะครับเผื่อมันจะมีปลาตะกรมลงเข้ามานะครับ บรรยากาศดีครับนะช่วงนี้ ปีนั่น ปีเปิ้ลที่อยู่แปะเปิ้ลจะเอาเรียวโปซาวถุงไง
ที่มันสั่งคลิปวันนั้นเหรอ
เฮ้ยของตัวกินเฉยวะ
เนี่ย
คือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกพี่เปิ้ลเอาไป10 ถุงเนาะเอาเรียวโปไป10 ถุงแล้วเปิ้ลได้ป่านักมากที่แป้แล้วเปิ้ลก็ทำลงคลิปเลี้ยว
อ่า
เสร็จปุ๊บ
อ่า
ได้จากเจ้าหมูเปิ้ลก็หาเปิ้ลก็เอาไปลองใจเขาเปิ้ลเอาไป10 ถุงมาเนาะแล้วเปิ้ลก็ได้ป่าแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ย เปิ้ลสั่งซาว อันนี้เปิ้ลสั่งซาวถุงเปิ้ลเอาไปใจนะเนี่ยไม่ได้เปิ้ลไม่ได้เอาไปขายนะเปิ้ลสั่งเอาไปใจนะ
แต่ว่าสัก
ของตัวกินว่าตัวของตัวกินว่า
2 วัน 3วันก็ได้ ฮะ
เล็กตัวกินว่ะ ริวตัวตามพกอ่ะที่ก็เฮ้ย
อ๋อ
อันเดียวไปอย่าโทรติดที่ขนส่งเอา
โอเค
ได้แล้วตัวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ยปลานิลใหญ่มากโอ้โห
จ้ะ
โอ้โหกลางแดงหน้าแดงเลยเอาเราเฮ้ย ตอนแรกนึกว่ามันจะมากินซะละเดี๋ยว
อ่ะทำนี้กันหน้าตัว
อะไร อย่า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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมยังไม่ตายเพื่อ อุ้ย บักคิดเลยครับว่ามันจะเข้ามากินก่อนโอ้ไม้แรกอ้าวปลานิล ปลานิล ปลานิลตัวนี้อ้วนขนาด ตัวไม่อิ่มมาได้ขีบแดงกลางแดงแล้วครับ หมานปะน้องห้องป่าปีจึงให้ดีห้องมันถึงปีถึงน้องอยู่ใกล้ขนาดครับช้ำฮก ใกล้ขนาด ตอนนี้เรากำลังเจอกับปัญหาแล้วครับนั่นนะปัญหาที่เราพบเจอกันนะประเดี๋ยวนี้ก็คือ พื้นน้ำมีแต่ต่อไม้หมดเลยนะครับ เราบอกหูประเดี๋ยวนี้3ชุดแล้วนะครับที่ผมนั่งแปลงมาดูนะ ทุกๆกันเลยเวลาเขาเอามาเปลี่ยนเหยื่อนะครับมันจะพุดเสมอเลยนะ หน้าเขาเนี่ยน่าจะมีต่อนะครับน่าจะเป็นแบบดงมายาลาบเลยล่ะ เดี๋ยวลองดูกันนี่นะครับ ผมจะเอากันนี้ขึ้นมานะผมว่าขำมะ100 ต่อ 100มา เฮ้ย มันต้องถามหาปลาหาเป๋อ มันขำติ๊กๆเลยนะมันติดไหมที่ไหนเลยนะหัวร้อนแล้วเด้อปุ๊ดกูชุดเลยอะ กูรอบเลยอะ ไปย่างก็ย่างคำติ๊กๆเนี่ยนะ อันนี้หลอดเฮ้ย นี่หลอดอยู่ ลองดูกันเนาะ อันนี้บักคำเฮ้ย อันนี้ไม่ครับ ผมเริ่มอยู่มาได้แล้วครับนะตอนนี้ คือแบบ ปลากินก้ามก็คำอ่ะปลากินก้ามก็คำอ่ะวัดเปลี่ยนเหยื่อก็คำอันอย่างล้ำเหลือตอนนี้ ฮั่น เดี๋ยวนะ ถ้ามันขำอีกติ๊กก็เดี๋ยวผมจะหาห้อมย้ายแล้วเดี๋ยวก่อน ฮะเอามา ทะลวดเลยนะครับเนี่ย ทุกรอบเลยนะปุดอีกแล้ว มันเป็น ไอ้นี่ล้ำไปอ่ะ ต่อเป็นป่าโคไม้นักล้ำไปครับ เดี๋ยวผมจะออกไปสำรวจดูก่อน คำทุกรอบทุกไม้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปเสาะดูตะปุ่นกันว่ามันมีที่ไหนพอพ้องผมต้องอยู่คนเดียวเห็นมาเดียวนี้ หวังว่าปิ๊กมาเราของประหลาดนะ เดี๋ยวผมขอไป ดูตีก่อนครับ ว่ามันมีที่ไหนพอที่เขาจะไปลงได้ก่อน จะได้ย้ายครัวไป ตีมันดีนะครับแต่ว่ามันขำขนาดเลยนะ เพราะว่ายำตันถึงแมลงนะ เบ็ดผมจะมดเหก่อนนะกะชุดเบ็ดผมมันจะมดเหก่อนเนี่ย ผมดูกันเนอะ รู้สึกว่ามันมีต้นหน้านี่ตีหนึ่งหน้าตีงามๆผมขอดูกัน เขาว่าจะย้ายมาครับ ก็มันน่าจะยากนะครับยกของมองอีมองอีกับนี่กับได้นะ ตรงหน้านี่ก็ เนี่ย ตีนี่ก็จัดงามครับเนี่ย แต่ว่าปะโท เศษขยะเพียบเลยโอ้โหอะไรอย่างเป็นอย่างหูเนื้อหน้านี่นะ นะไอ้ยา ย้ายเพ่ดีค่ะ ขยะนี่เดียวเอากองเผาครับซะนี่นะ ย้ายเพ่ดีกว่าครับแต่ปุ่นรู้สึกว่ามันขำล้ำไปนะครับย้ายเพ่ดีกว่า ดูครับ อิดมาก เรียบร้อย จัดขวดเสร็จแล้วครับ พูดแล้วอิดขนาด แต่งเต้ามาถึงก็เริ่มส่งของครับ ได้ปีกไปส่งบนหำหล่อม หวังว่าตอนนี้คงจะบักคำเหมือนตะปุ้นนะฮะ หวังว่านะ คงจะบักคำเหมือนตะปุ้น
แล้ว
อัน เสื้อแป๋ง
ข้าวหมูต้องมาใส่อันนั้นมาก่อน
นะ
คือมันอะ
คือไม่ได้ฮัลโหล
ไม่ไหน
ไม่ได้จิกกระเป๋าเป่า หันหาน่ะ
ไม่ไหน
นี่มีตรงไหนฮะ ไม่ในกระเป๋าออกมาหามินี่
อ้าวไม่
โอ้หลุด
โอ้ ยังมันรู้ติ๊กๆเลย
มันเอ็ดมันได้นะมันเอ็ดอะมันแบบเข้ามันอะ ไม่พอไหมเหรอเยอะ หลังจากรอกันมาเมินสุดท้ายผมก็ได้มานั่งเฝ้าจ้อง เพื่อต่อสู้กับลมฟ้าฝน ตอนนี้บรรยากาศคือลมแห้งขนาดนั้น ลมปุ้งเข้ามาจากหน้าพอดีครับผมจ้องเขาจะปิวนะเดี๋ยวนี้นะ โอ้แต่ที่งามครับบรรยากาศดีเลยที่นี่ดูสิ โอ้โหถ้าเอาตรงนี้ออกเนี่ย มันงามไปเลยครับนะช่วงอย่างวันนี้ มีขยะนิดหน่อยนะฮะ อ่างห้วยบ่อน แบบมากี่ชั่วโมงแล้วครับ ให้ลองสู้กันไปจนถึงแมลงเลยนะวันนี้ไหนๆก็ได้มาแล้วจะได้ไปกลัวมันฮะมีปลากินพ่องมีอาการห้องก็ถือว่าดีแล้วนะครับตอนนี้ ชิวๆอยู่นะครับยังได้แต้มเดียวอยู่เลยนะครับประเดี๋ยวนี้นะ ได้แต้มเดียวอยู่หน้าดินมีอาการ2เตือนะครับไปพาดประตัน ริวบ่เข้าเลยฮะ เดี๋ยวลองเอากล้องไว้นี่ก่อนนะมันอาจจะรอดชีวิตก็ได้นะ อ้าว ถ้าจ้องปีผมลองนี่ถ้าได้ย้ายละ หมายถึงว่าย้ายจ้องนี่นะครับเนี่ยดู สภาพเละขนาด
ตื่นเช้าแสงแดดเริ่มส่องโมชิสะพายคันเบ็ดไปทุ่งทองโบงโมกใบเก่าใส่ประจำใจตะลุยลำธารไม่สนใครเบ็ดในมือคือคู่ใจเขา เหยื่อตัวโปรดอยู่ในกระเป๋า เสียงน้ำไหลเสียงนกในไพรมันโลกนี้มีเขาแค่คนเดียว Fishing Moshi ตกปลาได้ทุกวันไม่ว่าฝนหรือแดดไม่หวั่นใจเขาอยู่กลางน้ำ กับฝันที่เรียบง่าย Fishing Moshi มีปลาเป็นเพื่อนใจยิ้มทุกครั้งที่เหยื่อโดนไกชีวิตแบบนี้ มันชิวจะตาย บางวันได้ปลาตัวเบอเรอ บางวันได้แต่สายลมเบาๆแต่โมชิไม่เคยจะเศร้าเพราะหัวใจเขาอยู่กับเบ็ดเบาๆคนอื่นมองว่าไม่มีค่าแต่น้ำกับปลาให้อะไรมากกว่าให้เวลาให้ความเข้าใจสอนให้รู้จักใจของตัวเอง Fishing Moshi ตกปลาได้ทุกวันไม่ว่าฝนหรือแดดไม่หวั่นใจเขาอยู่กลางน้ำ กับฝันที่เรียบง่าย Fishing Moshi มีปลาเป็นเพื่อนใจยิ้มทุกครั้งที่เหยื่อโดนไกชีวิตแบบนี้ มันชิวจะตาย
โอ้
ฮะ
โหสำรวจ
มันมี
โอ้
<laughs>
ได้สักคำอ่ะ
เออ
เมาเล่นอยู่ฮะน่ะ เอาถังมากำ ไปเกี่ยวกันเนี่ยการที่เรากล่าวความหมายมันดิ้น
กันนี่เหรอ อันออกกันนี่ขึ้นแล้วเนาะ
ดิ้นวิ่งมากัน แค่ความเข้าใจแต่แค่ความไกลๆอะความแบบไกลๆทะลุแน่งไปเลยอะ
เนี่ย
เห็นไหมถามอีกอะ พูดป่ะ
อืมอันนี้ผุดแน่ตัว
เรียบร้อยกูได้แปลงของอันละ
มันมาออกเลย
ทึก ทึก เรียบร้อยครับ ให้ลงไปเอาซิปด้วยตัวเองบ่เฮ้ย โอ้โหหลุด
โอ้
หลอกจะปลั่น
ยอย่างวะ เออ รถติ๊กติ๊กนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
นั่นนะหันกันก็ครับ หลอกจะปลั่นไอ้เฮ้ยมันได้อย่างนั้น เฮ้ยเรียวโปเรียวโปโอ้ my god โอ้ย ตัวหันก็
เห็น
โอ้ย หลอกจะปลั่น สุดท้ายไปไม่ทันซะงั้นเลย โอเคโอเค สวยงามสวยงามอยู่
เพราะว่าเขามันเล่นเหนียวแล้ววะ เขามันนั่งรอหน้าดีนะบอก
บักกึดเริ่มจะดึงเอื้อมเดือถ้าจะใหญ่ตัวนี้ถ้าจะมีไซส์หน่อย เพราะปกติแล้วตั้งแต่เจ้ามานี่มันมานี่แล้วเนาะ มันไม่ได้ดึงเอื้อมเหลือมันดึงว่าก็เงี้ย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 แต่ไม้นี่ดึงแห้งมากเลยเพราะว่าตัวนี้ถ้าใหญ่
แม่น
ดึงตอกปลั่นเนาะ ถือว่าได้อยู่ การใช้อาหารการอย่างเขานี่ก็ถือว่าอาหารเหือนี่ก็ได้อยู่ แต่เรายังบอกหูลายมันเตือ
มันกินแบบอย่างไรก็มาหูเนาะ
แต่เป็นยังถือว่าโอเคแล้วเนาะสถานการณ์มาเนี่ยถือว่าหมดละ
มัน
ลอกลั่นละ
อย่างน้อยก็มีอาการ
ดูด้วยแทงด้วยเฮ้ย อ๋อดัง ขนาดจะปิกแล้วยังโดนอยู่นะ ไปครับนะถึงเวลาที่เราต้องเดินทางปิกบ้านกันแล้วครับวันนี้ เชื่อว่าเป็นการมาลองที่เข้าท่าครับผมถ้าหน้านี้ หน้าคืนนี้เราจะแบบได้มากันแล้วเราจะไปปุ่น โซนตรงในปุ่นนะครับเพราะว่าโซนนี้ขำดีขนาดวันนี้ได้ปลาตัวเดียวนะครับเนี่ยรุดไปหลายเลยก็ถือว่าเป็นอย่างที่ม่วนอยู่นะครับอย่างน้อยที่สุดปลาตัวกลมตัวนี้ก็ยังไม่ถึงคาดนะเราจะปล่อยมันไปนะครับเพราะว่ามันปอกินนะครับนะก็ม่วนละ ยังตัวโตอยู่นะ นะฮะ ถ้ามันปอกินนี่เราจะปิกอยู่แต่ที่เจ้าอู้กับเต้าว่าถ้าได้เกิน3ตัวนี่จะเอาปิกบ้าน เสียดายไม่ได้ถึงสักคำนะโอ้เสียดายไหมสุดท้ายนี่เราขนาดได้ เดี๋ยวค่อยมาใหม่กันครับผมต้องขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนสุดท้ายนี่นะครับแล้วนี่นะฮะคือช่องโมชิ จากความจริงครับผมปลากินก็คือกินนะฮะบากินก็คือบากินนะฮะได้ก็คือได้บาได้ก็คือบาได้เลยนะ วันนี้ถือว่าดีครับผมแต่หน้าเขาก็ไปลุ้นกับไม้ครับผมสำหรับหมายต่อไปทริปนี้ขอบคุณครับ